หมวยสุภาภรณ์กราบขอบคุณเพื่อนดาราสามคนนี้ ซึ่งไม่เคยรู้จักแต่มีน้ำใจมาก แฟนคลับและคนในวงการต่างเป็นห่วงนักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถอย่างหมวยสุภาภรณ์ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าตอนนี้ตกอับ สาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้ก็ไม่โทษใคร นอกจากตัวเอง ทำชีวิตเราเอง หนี้ตอนนี้ทั้งในและนอกระบบก็ ห้า ล้าน เป็นหนี้ของตัวเองและจากที่ค้ำให้คนอื่นถามว่าอยู่ในวงการบันเทิงเล่นละครมา สามสิบถึงสี่สิบ ปี คนในวงการบันเทิงว่าอย่างไรบ้าง มีการช่วยเหลือเราอย่างไรบ้าง ด้วยหมวยสุภาภรณ์ได้เผยว่าเพื่อนดาราช่วย สาม คน ก็คนแรกวันแรกเลยที่ข่าวออกไป หมวยขอกราบขอบคุณพี่ปราบยุทธพิชัย ส่วนคนที่สองไม่คิดว่ามันจะมา นึกว่ามันลืมไปแล้ว ขอกราบขอบคุณเจคศตวรรษคนที่สามไม่เคยรู้จักกันเลย อันนี้เรื่องจริง คุณศิริพร อำไพพงษ์ ทั้งวงการมีสามคนค่ะ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ